วันนี้มาทำ quest นะครับ เข้าครั้งแรก <laughs> ก็เลยโหลดนานหน่อย เป็น quest ในกิจกรรมเรื่องเล่าแห่งอิสแลนด์วันที่ 5 วันนี้มาทำไอ้เนี่ย คู่หู มายาใจกว้าง มันให้ทำ quest อ่ะ มันจะมี quest ไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้ quest เมื่อประมาณ 3 คลิปที่แล้วเป็น quest น้ำตาเก่า ไอ้ตระกูล quest น้ำตาเก่าทั้ง3 quest เนี่ย ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าที่ไปเล่นภาพวาดอันนี้ผมไม่ได้ทำคลิปให้ดู แต่ว่าไปเล่นภาพวาดในเมืองหอยทาก ภาพวาดที่อยู่บนผนัง เข้าไปเล่น ไม่รู้เกี่ยวไหมนะ แต่ว่าไอ้3 quest เนี่ย ถ้าทำ quest อันใดอันหนึ่ง มันจะได้ quest น้ำตาเก่าหลั่งใหม่มา เนี่ย ไอ้3 quest ที่มันเป็นน้ำตาเก่าใช่ไหม มันทำอันใดอันหนึ่งเสร็จแล้วมันจะได้ quest นี้มา ผมดูบ้านแดงเขา ทำ quest น้ำตาเก่าไหลอีกคาโพลิเซียม เขาถึงได้ quest นี้มา แต่ผมไม่ได้ quest นี้จาก quest นั้น ผมได้ quest นี้จาก น้ำตาเก่าไหลอีกคาเบเฮมอส แล้วผมก็ได้ quest นี้มา quest ให้ไปที่ทางใต้ของ ท่าเรือตะวันออกเฉียงใต้เกาะเปลือกหอยฝั่งตรงข้าม quest เสร็จแล้ว แล้วอันนี้คืออะไร คือ อ๋อ ไอ้ quest น้ำตาเก่า ไอ้เมื่อ3คลิปที่แล้วใช่ไหม ใช่ ไอ้เมื่อ3คลิปที่แล้วเราไปทำ ไอ้นี่มา อ๋อ อันนี้ก็รวมอยู่ด้วย ไอ้ที่ผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนี่ย มันต้องไปเล่นภาพวาดในเมืองหอยทาก ไอ้ เมืองหอยทาก มันชื่ออะไรนะ เออ เมืองหอยทากถูกแล้ว ไอ้ตรงเนี้ย มันต้องเดินไปดูตรงขอบขอบของเมืองเนี่ย แล้วมันจะมีภาพวาดฝาผนังอยู่ให้ไปเล่นเกมตรงนั้น แล้วมันให้รับรางวัลด้วย เออ ผมมีคำถามอ่ะ ถ้าเราไม่ได้ทำ4 quest นี้มาก่อนใช่ไหม ไอ้4 quest เนี่ย แล้วเรามาที่นี่เลยอะแล้วมาคุยกับไอ้ ตอไม้เนี่ย มันจะสามารถเปิดเมนูนี้ขึ้นมาได้เลยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมคิดว่าได้เลย แล้วตรงนี้มันจะยังรับของรางวัลไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ quest ถูกไหม แต่ว่าผมทำ quest มาละ เรารับได้เลย อันนี้ละมั้งที่เรามาตามหาอยู่ อ๋อเข้าใจละ ในบ้านแดงที่ผมดูมาที่เขาให้ไปทำ quest ของอะไรนะ น้ำตาเก่าหลัก น้ำตาเก่าไหลอีกคาโคลิเซียมเพราะว่าไอ้ที่เรามาทำกิจกรรมมันคืออันนี้ ที่เราต้องตามหาเนี่ย ส่วนอันอื่นไม่ให้ใช่ไหม โอเคอันอื่นไม่ให้ มันให้แค่อันนี้ แต่ว่าจุดปลดล็อก quest อ่ะมันทำอันไหนก็ได้ ใน3อันนี้3หรือ4อันเนี่ยแหละไม่แน่ใจ ไอชุดนี้ผมยังไม่ได้ทำเลย ชุดนี้มันต้องเอาหยาดไปแลกที่มังกรขับขาน ไอ้นี่เอาไว้ทำอะไร ยูเรกา อันนี้ก็ยูเรกายูเรกากี่ดาวเนี่ย สวมใส่ในยูเรกา ธนูนี้เราสวมใส่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยธนูนี้สามารถทำให้เราเดินไปด้วยยิงไปด้วยได้ ไม่เข้าใจดูภาพนี้แล้วไม่เข้าใจ อ๋อมันจะเป็น AOE มันจะไม่ยิงเป็นหลายๆลูกแล้ว แต่มันจะยิงเป็นวงกว้างแทน แต่เป็นกระสุนย้อย อ๋อทำ damage หลายฮิตด้วย นี่มันทำ damage หลายรอบตรงเนี้ย แต่ข้อเสียคือมันผลักมอนออกไปเนี่ยแหละ เฮ้ย อ๋อ มันเป็น skill ที่ต้องใช้พลังงาน แล้วกระสุนมันจะติดตาม เดี๋ยว มีอะไรบ้างเนี่ย มีอันนี้ แล้วก็ยูเรกาใหม่กับธนู เดี๋ยวไปดูที่กิจกรรมเราก่อน กิจกรรมเราน่าจะผ่านแล้ว นี่ไง ผ่านแล้ว ผมทำกิจนี้ครบแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีก3ตัวนี้ ในคลิปหน้า แล้วก็ อันนี้มีอะไร เหมือนเดิมกดเข้ามาดูแล้วไม่มีอะไร <laughs> อันนี้หรือเปล่า อ๋อ น่าจะอันนี้แหละ ที่ปลดล็อกมา ผมไม่ได้อัพอะไรเลย <laughs> อัพเท่าที่ quest มันให้อัพ ก็เมื่อกี้มียูเรกาอ๋อ ได้ยูเรกาใหม่มา ล็อกไว้ อ๋อ มันล็อกให้อัตโนมัติ ไม่งั้นเราจะเผลอย่อยไปถูกไหม เป็นยู เป็นอะไรนะ ยูเรกา limited แล้วก็ธนู ถ้าเราใส่ชุดนี้เราก็ไม่ได้ใส่ชุดกาชาถูกไหม อันนี้เป็นชุดกาชา ไหนเอาไปลองรีวิว มีอะไรบ้างนะ มีตัว R ตัว R นี่คือยิงแล้วติดตามใช่ไหม E คืออะไร ไม่เกี่ยวกับตัว E ตัว E คืออะไรเนี่ย อันนี้ใช่ไหม เมื่อกี้อ่านไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าตัว E เนี่ยคืออะไร ถ้ากดเปิดแล้วมันจะกินพลังงานหมดเลย เดี๋ยวไปเทสใน มิลาคาว สนามแข่งเกียรติยศ อันนี้ไม่เลือกนะ เพราะว่าจะลองธนู เอ้าทำไมเป็นธนูเนี่ย อ๋อ หรือว่าที่เรายิงแล้วมันเป็น AOE บนพื้นเนี่ย มันเพราะว่าเรากดตัว E เดี๋ยวลองดู เฮ้ย อันนี้ไม่ต้องเปิดอะไรเลย มันยิงติดตามให้อยู่แล้วเหรอ แบบนี้ก็ดีกว่าชุดกาชาเลยถ้ายิงธรรมดา เดี๋ยวผมจะกดตัว E นะ ปกติถ้าชาร์จยิงมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะ แต่ถ้ากดตัว E แล้วก็ชาร์จยิงมันจะเป็นแบบนี้แทน อ๋อโอเค สรุปตัว E ก็คือเอาไว้ยิงแบบชาร์จยิง ชาร์จยิงแล้วมันจะเป็น AOE ต่อไปลองตัว R นะ เดี๋ยวเก็บพลังงาน ผมว่าตัว R นี่ใช้กับตัวที่ลอยอยู่กลางอากาศไม่ได้ <laughs> เนี่ย ตัวแอร์ ต้องใช้กับตัวที่อยู่บนบก ไม่บนพื้น ผมว่ามันยิงช้านะ สงสัยเพราะว่าผมไม่ได้อัพหัวใจธนู เดี๋ยวลองตัวแอร์ใหม่ อ่ะ แค่นี้ <laughs> โอเค ชุดนี้มีแค่นี้ ไม่มีอะไรแล้ว ใช่ไหม กดดูในนี้ไม่ได้ด้วย ต้องออกไป ส่วนอะไรนะ ไอ้ที่เรามาทำกิจกรรมเนี่ย ไอ้ตัวนั้นผม test ให้ดูไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ได้ทำ quest ทำเสื้อผ้าของมัน เดี๋ยวเอาธนูก่อน มันมีแค่นี้ใช่ไหม รักษาการโจมตีของมัน ผมนึกว่าไอ้ท่ากด ไอ้ท่ายิงแล้วเป็นวงกว้างเนี่ยใช้ได้ตลอด แต่ไม่ใช่ มันต้องใช้พลังงาน มันต้องกด E แล้วก็ใช้พลังงาน พอพลังงานหมดเราก็ใช้แบบนั้นไม่ได้ แต่ผมชอบกระสุนติดตามมันมากเลย มันยิงแบบไม่ต้องเล็ง แต่อันนี้เราก็ไม่ต้องเล็งก็ได้ อันนี้มันก็ยิงไปที่เป้าหมายให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ไอ้ธนูธรรมดากับธนูกาชาเนี่ย แต่ว่าเราต้องตั้งค่าให้มันเล็งนะ เล็งศัตรูให้ออโต้ ตั้งค่าตรงไหนเนี่ย เนี่ย เราต้องเปิดการช่วยเล็งไว้ มันถึงจะยิงศัตรูให้เวลาเรา แบบไม่ได้เล็ง แล้วก็เมื่อกี้พูดถึงอะไรเนี่ย ไอเนี่ยรีวิวให้ไม่ได้ เวทไปไหนนะ ถ้าเราทำเสร็จมันจะไปอยู่ข้างล่าง ชื่อว่าอะไรนะ เอ๊ะ กิจกรรมหายไป หายไปเลยอ่ะ แล้วผมจะทำอีก3อันนั้นได้ไงอ่ะ เอาหายไปเลย คือถ้าผมเก็บคะแนนได้ครบ 1,700 แล้ว กิจนั้นมันจะหายไปเลยเหรอ เนี่ยละ แล้วคลิปถัดไปผมจะทำยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะตัดต่อแล้วกัน ตัดต่อเอาภาพกิจกรรมตรงนั้นมาแปะ แล้วก็เอาเป็นว่ามันจะเป็นไอตัวเนี่ย ไอตัวที่ให้ดูตอนต้นคลิปเนี่ย ในกิจกรรมผมรีวิวไม่ได้เพราะว่าต้องทำ quest นี้ก่อน สหายในการต่อสู้ ไอ quest นี้มันให้ไปเก็บหยาดจากการสำรวจโลกใช่ไหม แล้วก็เอาหยาดไปแลกที่มังกรขับขาน พอแลกที่มังกรขับขานเราจะได้ชุดนี้มาจนครบ ไม่รู้ว่าใช้หยาดกี่อันน่ะถึงจะแลกครบ ตอนนี้ผมมีหยาดอยู่293อัน ไม่รู้ว่าแลกได้หรือยัง โอเค เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำอีก3ตัวเนี่ย แต่ผมจะตัดคลิปยากหน่อย เพราะว่ากิจกรรมมันหายไปจากหน้าตัวเคนี่แล้ว